Imagine there's no heaven. It's easy
น้อง
to try.
น้อง
ขอโทษครับ ปลาที่เหลือจะให้ไปห่อไหมครับ
สงสารมัน เอาไปปล่อยเถอะ
อาเมงอ่ะ
มาม่า
ไหนมานี่สิ
มาทำไม
ไหนก้มลงที ไหนสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วไง ทำไมกินทิ้งกินฟาด จำที่อามาเคยสอนให้ท่องก่อนกินข้าวได้ไหม
ป.ปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไปขนส่งจากแดนไกล ใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน แช่เย็นก็เสียไฟ หุงต้มไซร้แก๊สทั้งนั้น พลังงานต้องหมดกันโอ้ลูกหลานจำจงดี
อีกเที่ยวสิ
ป.ปลานั้น
กินทิ้งกินขว้าง พลังงานสูญเปล่า รวมพลังหาร 2 ลดพฤติกรรมสิ้นเปลืองพลังงาน